สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกพามาดูคุณลุง ตัดแต่งต้นโมก หลังจากที่มันขึ้นไปสูงมากเลยพี่น้อง อ๋อเนาะจะตัดลง หลายครั้งแล้วหลายวันแต่มันก็ยังไม่มีเวลาว่างสักที อันนี้เราก็เลยคิดว่าแวบเช้า แวบเย็นนี่แหละนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานยังเยอะอยู่ เดี๋ยวถ้าคุณลุงตัดไปถึงเวลาก็ต้องออกไปทำงานนะคะ กลับมาตอนเย็นถ้าค่ำก็ไม่ได้ตัด แต่ถ้าไม่ค่ำเราก็จะค่อยๆได้ตัดต่อ ตัด ตัดตัดกิ่ง ตัดกิ่งนะคะ ตัดต่อไปนะคะ ตัดต่อเนื่องกันไปนะคะ ให้มันเสร็จนั่นเอง ตอนนี้กำลังดูว่าเราจะเอาเข้าไปเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะต้องให้ความสูงเนี่ย มันลงมาอยู่ระดับแค่ไหนนะคะ ป้าก็เลยต้องมาช่วยดูกับคุณลุงด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณลุงตัดบางทีมันก็มองไม่เห็นนะคะ ว่าเออตรงไหนเท่านี้ไหมอะไรแบบเนี้ยเอ่อคุณลุงคะคุณลุงคุณลุงข้างล่างนี้ตัดออกเลยให้มันเห็นก้อนหินนะคะ เอ้ยให้ให้มันเห็นก้อนหินที่เราโชว์ เพราะว่าเราไม่ได้โชว์นานแล้ว มีแต่ต้นไม้บัง ตรงนี้ เมื่อก่อนนี้ป้าจะมีแท่งหินอันนึงนะคะ แล้วก็เขียนข้อความอยู่ตรงนี้ด้วย เมื่อก่อนนี้มันยังไม่เยอะขนาดนี้ต้นไม้มันก็ตกแต่งได้ง่ายๆนะคะ แต่ตอนนี้ต้นไม้โตขึ้นแล้ว อย่างเช่นตอนนี้ที่คุณลุงกำลังตัดเนี่ยมันก็นะมันมันบังนะคะ แท่งหิน เราจะให้เห็นอีดะน้องไหมทองก็มาเป็นเพื่อนตาก็ได้นะคะ
ต้องเอาออกนะมัน
นี่คือกำลังใจของตาของยาย
ต้องเอาออกก่อนไม่ได้
เราก็จะให้โชว์เห็น เอ่อ นั่นเนาะอีหลานเนาะ โชว์ให้เห็น เอ่อ ลำต้น อืม โชว์ให้เห็นลำต้น มีอะไรคะน้องไหมทอง มีอะไรบนต้นไม้ลูก หรือว่ามีอะไรมาอาศัยอยู่มันรกเหมือนกันนะ ก็ต้องเอาข้างล่างออกนะคะ ให้มันดูโล่งเหมือนตรงโน้นตรงโน้นนะคะ แต่ตรงนี้มันยังล่มครึ้มอยู่ อุ้ยน้องไหมทองมีความสุข น้องไหมทองมีความสุขวิ่งไปวิ่งมาเลย อุ้ย เอ่อ คุณลุงจะตัดกิ่งใหญ่เลยเหรอคะ
ตัดมันจะ
เอาต้น เอาลำต้นมันไว้ตัดแต่กิ่งออกนะคะ เออ เอาลำต้นไว้ตัดเอาแต่กิ่งออกเนาะ คุณลุง กิ่งที่อยู่นั่นนี่ฉันว่าเอาออกก็ดีนะ กิ่งที่มันบังหินอยู่นั่นนะ เออ เราจะ ตกแต่งใหม่ เราจะโชว์แท่งหินแท่งนี้ แล้วก็อาจจะมีข้อความ มาเขียน เมื่อก่อนนี้จะเป็น คำว่า welcome นะคะ welcome ยินดีต้อนรับ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเวลา ที่จะต้อนรับพี่น้องเท่าไหร่นะคะ มีแต่เวลางานนะคะ แต่ว่าและที่สำคัญก็บางคนก็บอกว่า โอ้ นู่นนี่นั่นนะคะ ก็ ก็เลยไม่เขียนข้อความนั้นแล้ว เมื่อก่อนนี้มีแท่งหินที่ ตรงหน้าน้ำพุด้วยนะคะ เราก็เคยตกแต่งแล้วก็เขียนข้อความน่ารักน่ารัก แต่ว่าตอนนี้ดูไม่มีเวลาที่จะทำอะไรน่ารักแบบ ก็ อันนี้ก็คือเราต้องดูแล ปลูกเขาตอนเล็กๆกว่าจะโตพี่น้อง ดูสิเนี่ยกว่าจะโตก็โอ้โห ใช้เวลานานแล้วก็ต้องรดน้ำในหน้าแล้งนี่ต้องรดน้ำเยอะมากเลย พอรอดมาแล้วพอโตแล้วก็ต้องวิ่งตามตัดกิ่งแต่งกิ่งนี่แหละนะคะ แต่ถ้าแต่งไม่ทันก็จะได้รกๆ แล้วก็ไม่สวยนะคะ แบบนี้ เออกิ่งเล็กกิ่งน้อยก็ต้องเอาออก เอากิ่งเล็กกิ่งน้อยออก อันนี้ก็คือต้องใช้เวลานะคะ เราต้องใช้เวลาในการ เนี่ยจึงจึงจึงไม่ได้ฤกษ์ได้ยาม <laughs> จึงยังไม่มีเวลาที่จะตัดสักที อันนี้เราว่าไม่ไม่ได้ละ มันเดือนธันวาก็ งวดเข้ามาเยอะแล้วกลางเดือนแล้วอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องตัดละ ต้องแต่งแล้ว คุณลุงคะ มีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงตรงง่ามอ่ะ ขาคบไม้เออเอาออกหน่อย มันอุยุอยู่มันเหมือนกับว่ามันจะ คุณลุงขอกิ่งนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ นั่นนั่นนั่นกิ่งที่ยื่นไปตรงนั้นนะคะ บังบังหินอะค่ะนั่นแหละ เอาออกเลย อืม ป้าต้องมาช่วยคุณลุงดูนะคะ ว่า เออ เหมาะสมหรือยัง อะไรยังไงนะคะ นี่ไง มันมันจะรกไป สวนข้างนอกตรงโน้น อืม นั่นแหละ กิ่งเล็กกิ่งน้อย ออกเลยค่ะคุณลุง เพราะว่าบางทีมันต้องใช้มีดพระสับมันกรรไกรไม่ไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ คุณลุงกิ่งนี้ ที่คุณลุงดึงเมื่อสักครู่เนี่ย อุ้ยอย่าอย่าฟันต้นมันทีละค่ะนี่ไอ้กิ่งนั้นนะคะคุณลุง เออ นั่นแหละนั่นแหละกิ่งใหญ่นั้นเอาออกเลย เออ นั่นแหละไม่ต้องไปรีดกิ่งหน่อยละ
บ่
บอ
ออกวัน
เออ
โอ้ยเคี่ยนนะ
นั่นแหละออกด้วย แต่แต่ดิฉันไม่ได้ว่ากิ่งนั้นเลยนะ กิ่งนั้นน่าเสียดายอยู่นะคะคุณลุง
โอ้โหหายหมด มันจะหกคือเก่าฮะ
แล้วก็คุณลุงจะจะฟันหินนะแล้วก็กิ่งนี้ได้ไหม
มันสิเห็นในน้ำมัน
ค่ะนั่นแหละข้างในนั่น จะทำยังไง คือเราไม่ได้แต่งไว้ตั้งแต่มันเกิดขึ้นนะคะและทีนี้ก็ต้องยากแบบนี้แหละมัน มันรกเกินไปนะคะมันไม่โล่ง มันก็เลยยากนี่ไง เห็นแท่งหินแล้วแท่งหินไม่ใช่แท่งหรอกมันเป็นทรงลักษณะ หินแผ่นมากกว่า แผ่นหินน่าจะน่าจะเรียกว่าแผ่นหินมากกว่าเนาะคุณลุงมันแท่งสูงๆยาวๆก็จะอยู่ ตรงโน้นนะคะ ตรงน้ำตกก็ใช่แท่งหินอันนี้เป็นแผ่นหินที่เราให้ พี่น้อง ให้ช่างอ่ะทีมช่างขนมาให้ตั้งแต่แรกๆที่ทำน้ำตก อู้เย่สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วคุณลุงคะถ้าอย่างนั้นเอาอันนี้ออกเลย นี่ตอนนี้ค่ะคุณลุง ค่ะ ไม่งั้นเขาก็จะเกิดมาแบบมีกิ่งเยอะๆเร็วๆอุ๊บโอ้ ระวังอันนั้นด้วย อิฐบล็อกด้วย โอ้ป้าจะต้องหลบลืมไป คุณลุงก็ไม่ได้ดูหลังซะด้วย <laughs> เอาไม่ออกแล้วเหรอนั้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย หาทาง ฟันออกทีหลังตัดออกทีหลังตอนนี้ก็ต้องเอา อันนี้ก่อนนะคะ ต้องดูระดับของ ต้นแก้วต้นโมกก่อนว่าเราจะเอาลงมาต่ำระดับไหนนะคะ ให้คุณลุงต้อง อะไรเหรอคะอ๋อมันมีนั่นด้วยตาข่ายคุณลุง เออนั่นแหละมันมีตาข่ายที่เรากันนกด้วยก็ต้อง เออระวังด้วยมันน่าจะเกี่ยวอยู่นะคุณลุงเดี๋ยวมันจะเกี่ยวติดตาข่ายดึงลงมาก็จะยากอยู่เด้
เอาออกนะ
ตาข่ายเหรอ นั่นแหละ อุ้ยจะออกได้ไหมเนี่ย ตาข่ายกันนกพิราบที่จะบินขึ้นมาที่บ้านตรงนี้นะคะ อ่าคุณลุงดิฉันว่าเอาออกเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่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 บินมาตรงนี้มันรู้มันฉลาดมาก คุณนู่นมันบินขึ้นไปข้างบนเราก็ไปกันข้างบนก็พอ
ขาดอยู่เรื่องหุ่นเด้อตัดเอา
กรรไกรยังคุณลุงใช้กรรไกรตัด อันนี้ก็ไม่ได้จะไม่ได้เอาออกด้วยป่ะ
เอาออกครับ
ฮะ
เอาออกหมดเลย
มันเหลือไว้แต่เสาไฟ มาเล็มข้างนี้ก่อนค่ะคุณลุง ตอนนี้นี่แหละนะคะก็คือ วิถีชีวิตบ้านๆของกระท่อมชมจันทร์นะคะ ที่เราก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับเอาไว้เพื่อให้ดูสวยงามชื่นใจ แต่ว่าตอนนี้มันก็รกๆ โอ้โห งานตัดแต่งที่เราตัดแต่งมานี้เป็น เยอะแล้วนะคะ มันก็ยังไม่เสร็จง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มต่อไปเท่าที่ มีเวลาก็ ไม่มีก็ต้องแบ่งมาทำแบบนี้แหละ ไม่งั้นไม่ได้ทำนะคะ อ่าคลิปนี้ก็ยาวหน่อยหรืออาจจะตัดสั้นก็ได้ <laughs> ฝากไว้ในเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ